I've been staring at it for days,
บอกเลยว่าวัน นี้
and the Krauts in that damn town on the horizon are staring right back at us.
อยู่ที่นี่ทั้ง วันแล้วพวกเยอรมันก็ เต็มเมืองไปหมด ล้อมเราไปทั่ว
We all knew that no matter how bad the fighting was,
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการสู้ครั้งนี้จะแย่แค่ไหน
when we got to Carentan, it would be worse.
แต่ถ้าเราเข้าไปที่คาเรนทานเมื่อไหร่ บอกเลยว่าแย่กว่านี้
With only 7 of us left,
พวกเรา เหลือกันอยู่ 7 คน
I'm trying not to ask myself how many more would die today.
ผมพยายาม ไม่ถามตัวเองว่าวันนี้จะมีใครตายอีก ไหม
I guess no one ever said war would be easy.
เพราะคงไม่มีใครบอกว่าสงครามเป็นเรื่องง่ายเพราะถ้าเกิดว่ามันง่ายจริงๆ
If they had, there would probably be a lot more wars.
มันก็คงจะมีสงครามมากกว่านี้อีก
Baker, we gotta clear this city.
เบเกอร์ เราจะต้องเคลียร์ เมืองนี้
I got another squad coming in south of you.
เดี๋ยวมีหมู่หนึ่งมาทาง ใต้ช่วยนาย
They're hurt worse than you guys, so I'll be assaulting them down.
บอกเลยว่าโดนมาเละเหมือนพวกนาย เลย
How many Krauts?
พวกเยอรมันมีเท่าไหร่ครับ
Whatever's left.
ไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่
We're not too sure.
เราก็ไม่แน่ใจ
I trust you, Baker.
เชื่อใจนายนะเบเกอร์
Let's go, Leggett.
เลเกตไปแล้ว โอเคแม่ง
His pep talks aren't as peppy as they used to be.
พูดเหมือนพระเลยแต่บอกเลยว่าพระคงไม่พูดแบบนี้ มันก็แน่อยู่แล้วป่าวะ อ้าวเฮ้ย
Ami!
เจอไปกันเลย
Red!
โอเคเรดมา เนี่ย
Get to that cover!
Let's move!
ไปไหนอ้าว
Get down!
เออตายทีนะ
Stay with me!
โอเคทุกคนมา
Corian! Follow me! Double time!
เฮ้ยไอ้นี่ปืนของดีกูขอแล้วกันอี ของมันดีเกินไปโอ้ดีผมต้องการ อ๋อ ก็ของดีนี่หว่า โอเค
You give the order. Move now!
โอเค คนหนึ่งมาทางนี้
You heard the man!
คนหนึ่งมาทางนี้เฮ้ยอะไร
Red! And that one!
จะหนีไปไหน
I'm hit! We gotta get around it!
โอ้ยใช่ไหม ใจเย็นใจเย็น โผล่มายิงหนึ่งยิงสองมึงไม่เดินเลยอะไรของมึงเนี่ย เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้
The Krauts are pinned!
นั่นแหละ โอ้ยเชื่อแม่ง มึงมีคนเดียวแล้วไงปืนเนี่ย กูก็ไม่ โอ้ย ยิงใส่แม่งเลย
No more targets!
โอเค ใช่แม่ง ทำไมแม่งมีเสียงมาเรื่อยๆวะ
We'll win today. Keep it up. He's down! More target!
เยี่ยมล่วงโอ้ย โอ้ย มึงกับกูยิงใส่กันได้ทั้งวันอ่ะ รถ
Good shooting!
โอ้ยมึงจะสายเลย มันสายใจเย็น ปืนมันสายด้วย ล่วงหนึ่ง เฮ้ยล่วงอีกหนึ่ง ฮ่าฮ่า กูก็เจ๋งเออ โอเคเดินหน้ากันเลย
Go!
โอเคลูกน้องมาเนี่ย
Quarian! That way! Double time! Understood!
เฮ้ยข้างหน้ามี
Get down!
ล่วงเฮ้ยแม่งไม่ล่วงว่ะ
Verstanden!
ไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงไม่โดนเลย
Baker, what the hell? Flank him! Baker! Get out of the way!
เฮ้ยกว่าจะตายเอ้ยแม่งนั่งโง่ตั้งนาน ไอ้ เฮ้ย โอเค เสียงอะไรวะเอียนอาร์ตเอียนอาร์ต มึงอย่าบอกกูนะ โอ้โห motherfucker โอ้ มา ยิง มา เฮ้ยยิง โอเค ลุงยังไม่ตาย มึงอะยังไม่ตาย โอเค ตอดมึงเรื่อยๆแหละ เอาไงวะ ยิง มึงจะพังยัง โอเคแม่งพัง เสียงเหมือนรถถังเลยโอ้โห กูก็ว่าอยู่ เสียงอะไร โอ้ว้าวว้าวว้าว โอ้ชิต โอ้ชิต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  ยิง เฮ้ยไม่โดน โอ้ แม่งทำไงดีวะ ยิง นั่งไว้ฮึบ ยิง โอเค โอ้ย ถามจริง วันนี้จะชนะมึงได้ยังไงวะ ยิง โอ้ ทำไมมันเงียบ มันจะไม่ตายด้วยวะ อ๋อ ยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียแม่ง โอ้ยังไม่ตาย ต้องทำยังไงวะฮะ ต้องทำยังไง ยิง โอ้ยยิงโดน โดน ยังไม่ตายอีกเหรอ เอาใจยากจังว่ามึงอ่ะ ยิง โอ้โห เฮ้ย ยิง ตายยังไอ้เหี้ย เออ แม่ง
Take cover there!
ยากลำบากจัง
Red!
โว้ย
Tighten it up! Corian! Stay with me!
โอ้ยฮา
Hurry up! Get over there!
อ่ะ
Red! Move to that position!
ยิง ปื้มเข้าให้เฮ้ยเอ้ย กูเหนื่อยนะ โอเค
More cloud! I'm empty!
โอเคนั่งยอง เรียบร้อยเรื่องหนึ่ง
Sie schlachten uns ab! Das ist nur ein Streifschuss.
เออเฮียแม่ง โอ้ ย
Cease fire! Cease fire! We're doing good, boys! Keep it up!
เฮ้ยกูจะบ้า เอ๊ะไงต่อ วะ
Fall in! Corian! Stay with me! Got it. I got it!
ไม่แล้ววะเดินต่อเลยว่ะ โอ้ตรงนี้ก็มีนี่หว่าเย้ยกูก็ไปหายิงระยะโคตรไกล ช่างแม่งไม่เป็นไร โอเคเดินต่อ เฮ้ยรถถังเวน โอ้ตกใจเฮียแม่งกูนึกว่าใคร
Schon dabei!
อ้าวไม่ใช่เฮ้ยนึกว่าฝั่งเราไอ้ฟัก มึงรู้จักลูกเกี้ยงหรือเปล่า
Watch out!
เอ้ยนั่นแหละทำดีทำดี
Watch it! I don't see any more!
ถ้าพวกเยอรมันใน warehouse
Keep calm. Pick your targets.
อะไรวะ
Contact!
โอ้โหโอ้โหโอ้
Hit him hard!
ยิงเลย
Red! Face the fire!
บดมันบดมัน
Over there! Let him pin!
ยิง
I killed him! I don't see any more.
I think that's all of them.
เฮ้ยใครวะ
When this is over, they probably ain't done. Keep your eyes peeled.
เอ้า จ่าแม็ก มา เจอแม็กละอ่ะ
Baker!
แม็กเกอร์
We followed the trail of dead Krauts you left out there.
โอเคตามรอยพวกเยอรมันไป
We'll provide suppressing fire. Take them out!
โอเค เดี๋ยวยิงคุ้มกันให้โอเคจัดไป ถ้าพี่ว่าไงผมก็ว่างั้น
Corian! Red! Stay with me!
โอ้โห
I need you over there! Firing! Corian! Quick, get over!
โอ้โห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 แม่งใช่แม่งนรกบนดินเลย เฮ้ยหลบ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 เฮียแม่ง
Low and go!
กูโดนล้อมไอ้เฮีย
Get that MG now!
โอเค
Cover me! Reloading! Red! Suppress that goddamn gun! Rally on me! Corian! Take that MG42!
เฮียแล้วกูต้องไปยังไงวะเนี่ย อ๋อฟาก
Red! Move it!
You heard him, let's move!
Corian! I want heavy fire on that MG! Red!
โอเคยิงกด ไว้
Get that gunner fast!
โอเคทีนี้ก็เป็นจังหวะของกูแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้วโอ้โห มึงอย่ามาขวางกู เฮ้ย เชื่อแม่ง กูไม่รู้จะทำไงตอนนี้ ไม่รู้จะทำไงเลยตอนนี้แม่งไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งพื้นที่สังหารชัดๆ โอเคกูมาถึงแล้ว อันดับแรกเลยคือ การ์ด การ์ดให้หมด ไอ้มีใครหลบอีกไหม อ้าวอ้าวอ้าวกูเห็นหัวไอ้น้อง โอ้ย อย่าโผล่ โผล่มากกูโยนระเบิดนะ <laughs> ไม่หลบเฮ้ยมันหลบได้ หลบได้กูยิงสวนคืนไม่มีปัญหา โอเค ทีนี้แหละกูเคลียร์ เลย เนี่ยไปไงวะ โอ้โหเฮ้ยเอ้ยไปไม่ได้อีก เออ เฮ้ยรอดได้ด้วย อ้าวกูรอด ได้ทีนี้ กูเคลียร์พวกมึงแล้วนะ กูมาแล้วกูมาเพื่อเคลียร์พวกมึง ว่าไงไอ้หนุ่ม มึงอยู่ตรงไหน กูกาดหมดเลยฮึบโหลดก่อน เปิดมือไม่มีเนี่ยต้องไถด้วยปืน ไอ้ฮังแม่ง เฮ้ย อย่า ดักมุมเหรอ กูลุยเดี่ยวแล้ววันนี้ เอาละ3แม็กสุดท้าย90 นัดกูจะประเคนให้มึงคนเดียวเลย อ้าวหมดแล้วเหรอ โถ่เอ้ย โอ เค ไปเจอแม็ก
Baker,
เบเกอร์
whatever it is you guys eat for breakfast,
บอกเลยมื้อเช้านี้กินอะไรกูคงต้องแชร์แล้วล่ะ
you gotta share it.
หมายความว่าไงวะยังไงก็ตาม
Anyway, we'll have a CP set up here by the hour.
เดี๋ยวจะ ให้ตั้งศูนย์บัญชาการตรงนี้แหละ
I don't think the Krauts can mount a counterattack anytime soon.
พวกเยอรมันน่า จะ counter attack ได้ตอนนี้ได้ไม่นานหรอกหมาย ถึงว่าคงไม่ทำตอนนี้
We should head to the church in the middle of the city. We'll be able to see what they're up to from there.
เดี๋ยวเข้าไป ที่โบสถ์ ในเมือง บนโบสถ์นั่นน่ะเราจะเห็นหมดเลยว่าในเมืองจะมีอะไรบ้าง โอ้ยเฮียเอ้ยด่าเทียนี่โคตรยากเลย รถถัง2 คันกูคนเดียวจะบ้า โอเคครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับสำหรับเกม Brothers in Arms Road to Hill 30 ใน part ที่ 15 คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบาย